ระวังระวังก้นนะ
ส่วน
ระวังครับ โดนไหม
โดนครับ
โอ้
ผมเปิดประตูฝั่งนู้นทิ้งไว้ใช่ไหมล่ะคราวนี้ผมออกไปกินข้าวพอกินข้าวเสร็จปุ๊บกำลังจะเดินเข้ามาในร้านน่ะเห็นหางมันเลื้อยเข้าไปตรงนั้นน่ะ
เออ เออ
เออผมก็เลยปิดประตูไว้ก่อน
อ่า หางเลื้อยมาเข้าทางไหนนะฮะ
มันเข้าทางนี้แหละครับพี่ประตูเนี่ย
เข้าหลังบ้าน
เข้าประตูนู้นพี่
ใช่ใช่เห็นแต่หางมันไวๆแต่ว่าได้ยินเสียงมันขู่
ครับคู่คู่
มันฟู่ฟู่ใช่ครับแต่ว่ายังไม่เห็นมันแผ่แม่เบี้ยครับเลยไม่รู้ว่าเป็นงูอะไร ที่เห็นล่าสุดมันอยู่ตรงใต้โต๊ะนั่นนะพี่โต๊ะ
ใต้โต๊ะนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่เห็นมันเลื้อยไปทางนู้น
ระวังกระถางต้นไม้นะพี่
ครับ
มันจะเลยขึ้นต้นไม้ก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่น่าขึ้นนะน่าจะไปขด มากกว่า
ขออนุญาตใส่แว่นก่อน เสียว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเงียบๆก่อนนะ เนี่ยตรงนี้แหละแต่ไม่ ไม่เห็นตัวสินะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ขึ้นมาแล้ว
ชัดเจน ชัดเจน
ชัดเจนข่าวพ่นพิษสยามสีน้ำตาล โอเค อ่าไม่ได้เอาแว่นมาด้วย เดียมี
มีมี
โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวถ้าไงเดียค่อยๆเคลียร์เลยแล้วกัน
ได้ครับ
ระวังระวังก้นนะ
ส่วน
ค่อยๆเคลียร์เบาๆ ระวังครับ ระวัง โดนไหม
โดนครับ
ขอดูแว่นหน่อย โห เฮ้ยพ่นเยอะพ่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เต็มเต็ม ครับเยอะพี่
อืม พอเห็นใช่ไหม
เห็นเห็นอยู่พี่ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยๆเอาออกมาใหม่ อ่ะโอเคมาค่อยเอาออกมา
จับเลยนะ
ดึงค่อยๆดึงออกมา
ตรงกลางดี
ระวังระวังโอ้ยโหยังเหลืออีก นี่เป็นสิบครั้งแล้วนะ ปึ๊บ มาลองนี่ ล่อหน่อยขาล่อนี่ เรียบร้อย อืม มันพิษกระจายเลย ใจเย็นโหทำไมเฟี้ยวฟ้าวขนาดนี้ โอเคครับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นงูเห่าพ่นพิษสยามสีน้ำตาลนะครับซึ่งเป็นงูเห่าชนิดหนึ่งนะฮะด้วยลักษณะรูเขี้ยวพิษนะครับที่มีรูปทรงแตกต่างไปจากงูเห่าไทยนะครับทำให้งูเห่าชนิดนี้เนี่ยสามารถพ่นพิษได้อย่างแม่นยำนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับก็คือ งูเห่าพ่นพิษสยามสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นงูที่ต้องระมัดระวังนะครับเพราะนอกจากพิษที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทนะครับที่เขาจะใช้งานเวลากัดเข้าสู่ร่างกายของศัตรูแล้วเนี่ยเขายังสามารถพ่นพิษเข้าสู่ดวงตาของศัตรูได้อย่างแม่นยำเช่นกัน เมื่อกี้เดียก็โดนไปหลายรอบเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สิบกว่ารอบนะสิบกว่าครั้งนะ สิบกว่าครั้งเลยนะครับ ก็ตอนนี้เขาก็เริ่มสงบแล้ว เราควบคุมเขาได้คงจะเหนื่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็สู้กันตลอดเวลาเลยนะฮะ กลไกในการพ่นพิษของงูเห่าพวกนี้นะครับ นี่ความลับจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เวลาเขาพ่นพิษเนี่ยเขาจะใช้ตรงบริเวณกล้ามเนื้อ ตรงนี้นะครับ บีบเข้าไปตรงต่อมพิษ ต่อมพิษจะอยู่บริเวณนี้ ต่อมพิษนะครับจะดันนะครับน้ำพิษเข้าสู่ท่อน้ำพิษแล้วก็เข้าสู่เขี้ยวพิษ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีการเงยหน้านิดนึงเพื่อให้ได้องศานะครับ แล้วก็จะพ่นนะฮะ มีการเล็งด้วยแล้วก็พ่นเข้าสู่ตา ซึ่งเท่าที่เห็นมาก็ค่อนข้างแม่น เมื่อกี้เดียน่าจะเข้าแทบทุกดอกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ก็จะเป็นประสิทธิภาพนะครับของการพ่นพิษของงูเห่ากลุ่มนี้นะฮะ
อุ้ยเข้าตา โดนแน่โดนเยอะมาก ชีดเข้าไปเลยครับ มันทำให้ผมระคายเคืองและแสบตามาก แล้วก็ลืมไม่ได้ เอาน้ำมันมาล้างต่อ
สวัสดีครับ ผมนายถนอมเขียนโคกวด ชื่อเล่นชื่อนาย เป็นกู้ชีพเทศบาลตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เป็นเครือข่ายอสรพิษวิทยาภาคอีสาน ได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีงูเข้าบ้าน แต่ไม่ทราบชนิดว่าเป็นงูอะไร อยากคืออยากจะไปจับให้ชาวบ้าน รีบ ไม่ได้เตรียมเฟซชิลด์กับแว่นตาไปเลย พอค้นหาไปได้สักพัก เจอเป็นงูเห่าพ่นพิษสยามสีน้ำตาล คืองูตัวนี้พุ่งขึ้นมาแล้วพ่นโดยทันที โดยที่ผมไม่ได้ระวัง แล้วผมก็รู้สึกว่าพิษเข้าตาด้านขวาเต็มๆ รู้สึกแสบขัดเคืองขึ้นมาทันที ไม่ถึง ห้า นาที ผมได้ทำการล้างที่น้ำก๊อกเป็นน้ำประปาของชาวบ้านบ้านหลังนั้น ล้างต่อด้วยน้ำมันสไลด์อีกหนึ่งขวด หรือน้ำเกลือของเรา ตาผมได้แบบบวมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแบบไม่ถึงสิบนาที เยื่อบุตาเป็นวุ้นในในตาขาว ได้บวมปิดตาดำทั้งหมด
อันดับแรกถ้าคุณโดนนะครับ คุณจะใช้มือนะครับ เพราะมือมันสกปรกมาก มันมีเชื้อโรค อาจนำเชื้อโรคเข้าสู่ดวงตานะครับ ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้มือขยี้นะครับ ผมพอโดนแล้วผมก็ล้างเลย ผมมีใช้น้ำเปล่าสะอาดล้าง แล้วก็ใช้น้ำเกลือล้างอีกทีครับผม
โอเคครับ ตอนนี้นะฮะก็เจ้างูเห่าก็สิ้นฤทธิ์เรียบร้อยนะ แม้เราจะจับอย่างนี้นะ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ อย่า หันหน้างูไปหาใคร เพราะว่าแม้เราจะควบคุมตรงช่วงคอแล้วแต่ว่าตรงช่วงกล้ามเนื้อเนี่ยเขายังสามารถใช้การได้อยู่ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปยื่นใส่หน้าใครเนี่ยหรือหันมาใส่หน้าตัวเองนะครับ เขาอาจจะสามารถพ่นพิษใส่ตาเราได้ เมื่อกี้ก็เป็นสิบรอบเหมือนกัน
ใช่ครับ
คือแถวนี้ก็จะพบกลุ่มนี้เยอะเลย
ใช่ครับเป็นงูเห่าพ่นพิษเป็นหลักครับ
อือฮึ
แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้ก็ได้รับแจ้งเหมือนกันว่ามีคนโดนกัด
อ๋อ มีคนโดนกัดที่นี่ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็ไปตรวจสอบนะครับตอนได้รับแจ้งผมไปตรวจสอบก็เป็นงูเห่าพ่นพิษนี่แหละครับ
ตอนนี้ผู้ป่วยเป็นไงบ้าง
ผู้ป่วยหายดีแล้วครับ
หายดีแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ถ้าเกิดว่าเราจะสามารถไปขอข้อมูลจากเขาได้ไหม
น่าจะได้ครับน่าจะได้เดี๋ยวผมพาไปครับ
น่าจะได้ โอเคครับ ไหนๆก็ไหนๆนะครับ ตอนนี้เรามาจับงูเห่าพ่นพิษสยามสีน้ำตาลแล้วเนี่ย ผมก็อยากทราบว่าอาการผู้ป่วยเนี่ยหลังถูกกัดจะมีอาการยังไงบ้าง
ครับ
นะครับ แล้วก็เชื่อมั่นเลยนะว่ากลุ่มงูเห่าพ่นพิษเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มที่เวลาโดนกัดหลังจากถูกกัดเนี่ยจะเกิดเนื้อตายเยอะ
ครับผม
เดี๋ยวจะลองไปดูครับว่าผู้ป่วยจะมีอาการเป็นยังไง เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้นะครับว่าเวลางูกลุ่มนี้กัดเนี่ยความรู้สึกเราเป็นยังไงแล้วการรักษาเป็นยังไง
ครับ ครับ